สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ อ่า Pk นะครับ อ่า มาพบกับคอนเทนต์ สาระ ไร้สาระ อืม นี่คอนเทนต์ที่ผมตั้งขึ้นมาคือมีทำมี ไม่รู้มีสาระหรือเปล่า กับไร้สาระ ไม่รู้ว่าไร้สาระหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ให้ทุกคนดูคิดวิเคราะห์เอาเองนะครับ เอ่อ วันนี้มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังนะครับ อ่า เป็นเรื่องสมัยแบบตอนผมเด็กๆแล้ว ตอนนั้นน่าจะอยู่ประมาณ น่าจะปสอง ปสามนะ ถ้าจำไม่ผิด แต่ว่ามันนาน คือมันนานมากแล้ว มันแบบจำไม่ค่อยได้แล้ว คือจำ ที่จำไม่ค่อยได้คือหมายถึงว่าจำว่าไม่ได้อยู่ปสอง ปสาม แต่เหตุการณ์เนี่ยยังจำได้ขึ้นใจนะ จนถึงทุกวันนี้ เอ่อ ตอนนั้นน่ะ มีผม แล้วก็เพื่อนผมอีกสองคนเรียน เราเรียนรุ่นเดียวกันนะ ซึ่งเป็นเด็กเนาะ คือเด็กอะ ชอบเล่นไง คือไม่ค่อยอยู่บ้านหรอกสมัยผมเนี่ยยังไม่มีแบบสมาร์ทโฟน ไม่มีอะไรแบบนี้ให้อยู่บ้าน ทีวีก็มีให้ดูมั่ง แต่ว่ามีแค่แบบหมู่บ้านหนึ่งอะก็จะมีแบบบ้านแค่ สี่ห้า หลังเท่านั้นที่มีทีวี บ้านอื่นแทบไม่มีทีวี เพราะว่าลืมบอกไปว่าบ้านผมอะอยู่บนดอยนะบนภูเขา ซึ่งตอน เอ่อ บ้านผมอะถนนลาดยางยังเข้าไม่ถึงนะตอนนั้น แต่ตอนเนี้ยเข้าถึงแล้ว คือตอนนั้นยังเป็นแค่ดินโคลนอยู่เลย ถนนที่เข้าไปในหมู่บ้านนะ ซึ่งก่อนจะถึงหมู่ ซึ่งหมู่บ้านผมน่ะจะอยู่ในแอ่ง คือฝั่งนี้ก็เป็นภูเขา ฝั่งนี้ก็เป็นภูเขา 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 ภูเขาล้อมแบบสี่ด้าน แล้วหมู่บ้านผมอะจะอยู่ในแอ่ง ในแอ่งเนี่ยแล้วก็จะมีแม่น้ำไหลผ่าน แล้วก็โรงเรียนจะอยู่ข้างแม่น้ำ แม่น้ำฝั่งนี้ แล้วก็บ้านหมู่บ้าน หมู่บ้านจะอยู่ หมู่บ้านจะอยู่ฝั่งนี้ แม่น้ำจะไหลผ่านตรงกลาง แล้วโรงเรียนจะอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็เนี่ย พูดง่ายๆคือถนนที่เข้าหมู่บ้านผมจะลงมาข้างล่าง แล้วก็ขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่ง เพราะภูเขาล้อมรอบทั้งสี่ด้านเนาะ เข้าใจใช่ไหม เข้าใจที่พูดนะ ซึ่งผมกับเพื่อนน่ะ คือตอนเด็กค่อนข้างโซนนะ คือเล่นดึกดื่นดื่นๆกว่าจะกลับบ้าน ซึ่งตอนนั้นน่ะเป็นช่วงแบบใกล้ๆพบค่ำแล้วประมาณน่าจะทุ่มหนึ่งได้แล้วนะ คือมี อ่า แสงจากพระจันทร์น่ะ แบบแค่แบบอ่อนๆน่ะ แบบมาแค่เล็กน้อยให้แบบเราเห็นทางเดินไปวิ่งเล่น แต่มองไม่เห็นระยะที่ไกลมาก มองเห็นอะไรก็แบบเป็นเงาตะคุ่มดำๆไปหมดนะ ซึ่งเพื่อนกับผมอ่ะ ก็วิ่งเล่นกันไล่จับกันเนาะไปจนถึงตรงแม่น้ำอ่ะคือหมู่บ้านเราจะอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม แล้วก็แม่น้ำจะอยู่ตรงกลางแล้วโรงเรียนจะอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ตรงนี้จะมีสะพานอยู่แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบขึ้น ขึ้นดอยแบบนี้เนาะ เราก็วิ่งเล่นเล่นวิ่งเล่นกันจนถึงตรงสะพานอ่ะ คือมันมืดไงมันมืด คือเป็นเด็กเราก็ยังไม่อยากกลับไงยังเล่นกันสนุกวิ่งเล่นไล่จับกันอะไรจนถึงตรงสะพานนะ แล้วมองไปฝั่งนู้นอ่ะคือถนนมาจากขึ้นดอยแบบนี้เนาะ อยู่ตรงสะพานอ่ะซึ่งหันหน้าประมาณ ร้อยกว่าเมตรอ่ะร้อยประมาณร้อยยี่สิบร้อยสามสิบเมตรประมาณนี้ ก็มองมองเห็นนะเงาตะคุ่มดำๆอยู่เกือบเกือบกลางถนนอ่ะ เออซึ่งเป็นเด็กนะกลัวมากตอนนั้นอ่ะ คือ เหมือนกับอะไรนะแบบเป็นโอ๊ยเล่าแล้วขนลุก คือ มี เราดูไกลนะคือเหมือนแบบมีผมยาวๆไงเหมือนผมยาวๆแบบคลุมหน้าคลุมหลังแล้วนั่งอย่างเงี้ย เออเหมือนนั่งอย่างเงี้ย นั่งอย่างงี้มองมองเราอยู่เนาะผมยาวๆแบบคลุมนะนั่งแบบ แบบมองเราอยู่แล้วก็แบบเหมือนมีลูกตาโตๆเหมือนลูกตากลมๆไม่ใช่โตๆกลมๆก็ผมบางหน้าบางหลังเงี้ย พวกผมสามคนอ่ะ ก็เล่นๆก็เห็นแล้วก็ยืนมองแล้วก็จ้องนะ จ้องไปสักพักเลยกลัว กลัวมากเลยนะ แล้วก็วิ่งหนีกลับบ้านเลยโอ้แข่งกันวิ่งหนีกลับบ้านอ่ะ โอ้วิ่งแบบไม่คิดชีวิตเลย วิ่ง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  พอมาถึงที่หน้าบุหน้าบ้านเพื่อนเพราะว่า บ้านเพื่อนจะถึงก่อนบ้านผมไหมเพื่อนเข้าบ้าน ผมกับอีกเพื่อนอีกคนนึงก็วิ่งกลับไปบ้านเขาเพื่อนอีกคนนึงบ้านอยู่ ถัดจาก บ้านผมไปอีกนิดนึงประมาณสองสามหลังคาเรือนเนาะ โอ้พอไปถึงไปเล่าให้ปู่ฟัง เล่าไปเล่ามาปู่ว่าอืมไม่ใช่มั้ง ไม่มีหรอกแถวเนี้ย ก็เลยบอกลักษณะนู้นลักษณะนี้ว่าโอ้เห็นแบบมีผมยาวๆมีอะไรแบบนี้นะให้ปู่ฟังปู่ อืมใช่เหรอ ปู่ว่างั้นนะ ส่วนพวกพ่อแม่อา นะที่อยู่ด้วยกันในบ้านเนาะก็ ไม่ใช่หรอกตาฝาดไม่ใช่เขาก็บอกไม่ใช่ไม่ใช่ครับ แต่ว่าเราเป็นเด็กเนาะเราก็เล่าให้เขาฟังก่อนไม่ใช่ไม่ใช่เราก็ยังไง แล้วก็ อาบน้ำกินข้าวอะไรก็นอนหลับไป พรุ่งนี้เช้าตื่นไปโรงเรียน ก็เลยเรียกเพื่อนอีกสองคน อ่ามาหา แล้วก็อ่ะไหน เราก็ไปเดินไปดูที่เมื่อวานสิ ว่ามันคืออะไรกันแน่ ว่าถ้าใช่แบบที่เราคิดหรือเปล่าถ้าใช่มันต้องไม่อยู่แล้ว อ่าซึ่ง ถนนอ่ะเป็นดินโคลนนะตอนนั้นอ่ะคือผมไปในต้นคลิปแล้ว ก็เลยเดินกันไป พอไปเดินถึงที่สะพานนะเพราะว่าสะพานจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมล่ะเราเดินเดินแล้วก็ เราข้ามสะพานปุ๊บก็จะเดินเข้าโรงเรียนได้เลยเพราะโรงเรียนจะอยู่ติดแม่น้ำแล้วก็สะพานฝั่งนี้ก็จะหมู่บ้านแล้วตรงนี้จะเป็นถนนขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วก็จะขึ้นเขาไปนู้นไปอีกไกลนู้น ก็เดินมาถึงสะพานมอง เอ๊ะก็ไม่เห็นมีอะไรนี่นะ แต่หรือเมื่อคืนเราจะตาฝาดกันจริงๆก็เลย เดินเดินเดินไปสักพัก โอ้ ที่แท้ คือเดินไปใกล้กว่าเดิมอะ คือตอนกลางคืนอะคุณเข้าใจไหมเป็น คือเดินเข้าไปใกล้กว่าเดิมอะทำให้เห็นชัดเลยว่ามันคืออะไร คือเราคิดไปเองเรากลัวคือมันกลางคืนไง คือมันเป็นเงาเงาอ่ะมัน มันเกิดคือเป็นเงานะเวลา กลางคืนเวลาใครๆออกจากบ้านตอนกลางคืนก็จะรู้ไว้ว่าเวลา แม้ว่าสิ่งของมันจะเล็กแต่พอมันเป็นเงาอ่ะเราเลยดูเหมือนกับมันค่อนข้างจะใหญ่ เออนั่นแหละ แต่ว่าผมอ่ะ ไม่บอกดีกว่าว่ามันคืออะไร เออ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะ รอติดตามคลิปคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาเฉลยว่า สิ่งที่เราเห็นเมื่อคืนนั้นน่ะ มันคืออะไรแต่ไม่ใช่อย่างที่เราคิดตั้งแต่ต้นแน่นอน ซึ่งมันก็ยังอยู่ที่เดิมนั่นแหละ อืม ถ้าใครอยากรู้ก็ติดตามคลิปต่อไปนะ เออ ซึ่งถ้าใครชอบเรื่องเล่าหรือไม่ชอบ ก็ไม่เป็นไร <laughs> คือผมอยากมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์เฉยๆก็ ใครชอบฟังเรื่องแบบมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างซึ่งเราเริ่มต้นเรื่องแบบ สบายๆก่อนเนาะ อีกหน่อยก็จะมาเล่าเรื่องต่อๆไปแต่ไม่รู้มีสาระหรือเปล่านะ อาจจะไม่มีสาระเลยก็ได้ ถ้าใครชอบก็ กดไลค์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนก็ได้ เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อย นะเป็นกำลังใจให้ผมในการมาเล่าเรื่องแบบไร้สาระ อาจจะ น่ากลัวมั่งไม่น่ากลัวมั่งก็ไม่รู้ไม่รู้น่ากลัวหรือเปล่าให้พวกเราได้ฟังกันเนาะ อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับดีครับดีครับ